องสาม โฟออกนะ ฉีดครับพี่เจ
ค่ะ หนึ่ง สอง
มันจะมีรู้สึกไฟฟ้าช็อตๆนิดนึงนะ
สี่ ห้า หก
มามาดูเคสกันครับ คนไข้เนี่ยเป็นนักกีฬาเทรลนะครับ วิ่งระดับ ร้อย กิโลเมตรขึ้นไปเลย แล้วก็บอกว่าหลังจากอาการวิ่งเนี่ยจะมีอาการเจ็บตรงบริเวณก้นครับ ผมอัลตราซาวด์ดูนะตำแหน่งที่เจ็บเนี่ยเป็นตำแหน่งนี้ครับ ตำแหน่งนี้เป็นกลุ่มของเส้นประสาท ที่อยู่ตรงก้น แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งคือตรงตำแหน่งนี้ครับ เป็นเส้นประสาทเช่นเดียวกัน ในนักกีฬากลุ่มนี้เนี่ยอาการหนึ่งก็คือหลังจากการวิ่งเนี่ยจะมีอาการบวมของกล้ามเนื้อเยอะครับ แล้วการบวมเนี่ยจะไปกดเส้นประสาทเหล่านี้ แล้วทำให้คนไข้มีอาการปวดครับ การรักษาเริ่มต้นของผมเนี่ยจะเป็นการฉีดน้ำตาลก่อนครับ เพื่อทำให้ตัวกลุ่มเส้นประสาทเนี่ยมันแยกออกจากกัน อาจจะไม่ได้เริ่มด้วยสเตียรอยด์ครับ เพราะอาจจะมีผลต่อการฟื้นฟูโดยเฉพาะนักวิ่งเอง ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
Wow! Wow!